ครับ อันนี้โอนติน ช็อกโกแลตนะ เป็นไอติม นี่ใส่ไป2บล็อกนะครับแม่
อืม
แล้วก็อันนี้โอนติน ช็อกโกแลต โอนสมาร์ทช็อกโกแลต รู้ไหมทำไมมันสีไม่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะสีมันแตกต่างกันนะเนี่ย
หนูเอาผสมกับ นมโรงเรียน
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นนมโรงเรียนไอติมโรงเรียน
โอเค น้ำโรงเรียนอ่ะทำไงต่อ
แล้วจากนั้นต่อไปก็ใส่ไม้ลงไป
อืม อืม
แล้วก็ไป
อืม
แล้วก็ไป นี่
อ่ะ
แทบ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 
ค่ะ
แช่เลย
แช่ไว้ กี่วันคะพี่เมย์
ไม่กี่วันหรอกก็น่าจะวันนี้นะก็รอไปเรื่อยๆ
โอเค โอเค
แล้วก็มาดู
เส้นทางสร้างทางรถไฟเนาะ ห้องนี้แบบ ดูทั่ว หาดูยากนะของใช้โบราณ
โอ้โห อร่อย ตากล้องกิน เอาไป ลองกินดู
กินกินกิน
โบราณ โอ้
อืม
บีม ดูเขายอดเหรียญเต็มโหลเลยอะ เยอะมากนี่ตังสมัยก่อนนะเนี่ยฟังเนี่ยของเงิน ว้าว ของเก่าทั้งนั้น